ครับจะนำท่านไปชม สถานีรถไฟอีกแห่งคือสถานีรถไฟทะเมนชัยครับ ครับสถานีทะเมนชัย ก็เป็นอาคารแบบใหม่หน่อย ครับ พระบรมพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบครับ และนี่นายเด่นชัย ปักปิ่นครับผู้ช่วยนายสถานีทะเมนชัยเข้าเวร ขออนุญาตครับ นี่คือผังพนักงานสถานีทะเมนชัยครับ ครับนี่เก้าอี้ไม้หมอน สำหรับ บริษัทนะครับ นี่ก็เป็นห้องสุขาครับชายหญิงแยกกันแล้วก็ห้องตรงกลางเป็นห้อง คนพิการและก็คนแก่ และคน มีท้องนะครับ ใช้ห้องกลาง จัดเป็นระเบียบ ครับตอนนี้มาชม สวนหย่อมบนชานชาลา ที่หนึ่งครับ ของสถานีทะเมนชัย ด้านเหนือนะครับ ปลายชานก็สะอาดครับ ครับดู นี่สำหรับ เป็นเก้าอี้ม้านั่งสำหรับใช้ ให้ผู้โดยสาร นั่งนะครับเป็นไม้หมอนเก่า ทำเป็นเก้าอี้ นี่มาดูสวนหย่อมด้านทิศใต้นะครับ ครับมาดูความสะอาด บนรางนะครับรางหนึ่งรางสองรางสาม สะอาดมากครับ ครับนี่ก็สวนหย่อมตรง ข้างๆห้องโดยสารครับ มีสระบัว นี่สวนหย่อมบริเวณด้านหน้าของอาคารนะครับ ตรงกลาง นี้หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ นี่ก็ตารางเวลารถครับ ที่จะเข้าสู่สถานีทะเมนชัย นี่เป็นด้านหลังของอาคารสถานีครับ ครับมุมกว้างของสถานีทะเมนชัยครับ นี่มองบนชานชาลาและราง ไปด้านใต้ของสถานีครับ นี่ก็ดูทางด้านทิศเหนือบ้างครับ สะอาดครับ ครับมองดูหลายๆมุม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องช.ป๊อกด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย